ผะเหวดบ้านท่าลาดนะครับพี่น้องตอนนี้ก็รอ นะครับรอ ตอนนี้กำลังอัญเชิญผะเหวดอยู่นะครับ พิธีกำลังอัญเชิญผะเหวดช้างก็มารอนะครับประมาณ เยอะเลยนะครับนับวัตถุวันครับแจ็คตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้ประมาณสิบตัวนะครับ ตรงโน้นก็ ย่านสร้างครับ ฝั่งทางโน้นด้วยนะครับ ช้างกำลังเข้ามาในโรงเรียนบ้านเบงทลาดนะครับปีนี้แห่ที่ขบวนเริ่มที่โรงเรียนบ้านเบงทลาดนะครับเริ่มสิบสามครับ อัญเชิญผะเหวดอยู่ทางโน้นครับ
ท่านไหนหรือว่าญาติท่านไหนที่จอง
นะครับอัญเชิญผะเหวด บรรยากาศก่อนนะครับแห่ ก็เริ่มขึ้นช้างแล้วนะครับ เริ่มขึ้นช้างแล้วนะครับ ตัวนี้งาใหญ่ยาวเลยครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น ตัวแรกตัวนำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่างาใหญ่ยาวมากอย่าเข้าใกล้นะครับ โปรดอย่าเข้าใกล้ <laughs> โปรดอย่าเข้าใกล้ ก็รอขึ้นช้างนะครับรอขึ้นช้างแห่ นะครับ รอตั้งขบวนเออ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ครับ โอ้โห งายาวที่สุดในงานนี้ครับประมาณเมตรกว่าๆครับเกือบสองเมตรครับตัวนี้
เขาเขาเขาเรียงลำดับไม่ก็มี
เป็นช้างเดินหน้าขบวนตัวแรกว่าเป็นคู่หนึ่งขึ้นนะครับ ถือพระพุทธรูปนะครับอัญเชิญพระพุทธรูป
เชิญเลยครับช้างช้างที่เราใช้ตัวละครเรียนเชิญเลยครับ
อัญเชิญพระพุทธรูปครับพายหนึ่งชื่อว่าพายหนึ่ง ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ งายาวด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ช้างที่ใส่พระบรมฉายาลักษณ์ครับเชือกไหนเนาะจะได้ประกาศถึกไล่
พระบรมฉายาลักษณ์ครับมีแต่ตัวงาใหญ่ๆยาวๆเลยครับ
พายโค้กพายโค้กครับเรียนเชิญเลยครับพายโค้ก
นะครับ
พายโค้กต่อด้วยแซมสันบอก ครับผมครับพายโค้กแล้วก็ต่อด้วยแซมสันแล้วก็ต่อด้วย
นี่จะขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้งายาวครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
เอ๊ะพายโค้กพายแก้วบอก
ส่วนพระพุทธรูปตัวนั้นยาวกว่าอีกครับ ก็ขึ้นโดยครูวินนะครับครูธนกิจศรีสมบัตินะครับโรงเรียนบ้านเวงครับ
เออให้แล้ว
แล้วก็คุณครูกอยนะครับพรณภาสิมอุ่นนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
ไอ้
และก็พระบรมราชินีนะครับ
แก้วแล้วก็แซมสันแล้วก็ผู้ใดอีก
พระบรมราชินี ครับ ขึ้นคู่กันนะครับ
ใส่ใส่ผู้ใดเนี่ย
เชือกนี้นะครับ ก็ น่าจะยาวเป็นที่สองครับ
ไฟป๋องไฟปุ๊บ
ที่สามก็ตัวนี้ครับ ที่สามตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆก็จะเอามาขึ้นเป็น อัญเชิญพระพุทธรูปนะครับ
นะครับ
แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ให้ตัวละครขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวแขกขึ้น
ตัวใหญ่ๆ
ค่อยขึ้นครับใจเย็นๆครับได้ขึ้นทุกคนนะครับวันนี้
ก็เป็นพอพญานะครับพระเวทแล้วมั้งครับ นี่ก็พระบรมฉายาลักษณ์พระบาท
ประกาศด้วยครับเด้อไอ้ ขึ้นช้างนะครับเด้อพวกเราขอพวกเราพี่น้องชาวช้างขออนุโมทนาสาธุบุญกับเชือกละห้าร้อยครับแขกที่ขึ้นขึ้นแล้วก็เวลาลงนะครับเด้อใส่บาตรจะน้ำเกยหมดครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดแล้วครับผม
นะครับ นี่นะครับ
บัวทองครับบัวทอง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 เนาะ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็พระบรมเอ้ยพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าก็งายาวมากตัวนี้
บัวทองบัวทอง
ยาวที่สุด นะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยครับ ตัวนี้งายาว แล้วก็ขึ้นโดยคุณครูหนึ่งนะครับ วิศรุตสมจิตมูลโรงเรียนบ้านดงลาดครับขึ้นไป
แซมแล้วก็แก้ว
นะครับ
แก้ว
บรรยากาศการขึ้นช้างนะครับ ประมาณสัก ไม่แน่ใจว่ากี่เชือกครับ มันเยอะครับ นับไม่ถ้วน งานเหรียญโปรยท่านครับกำลังโปรยท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่านสร้างเหยียบครับพี่น้อง
เหตุเปลี่ยนเข้าเมืองครับ ต่อด้วยพี่พี่น้องที่
บรรยากาศก่อนขบวนแห่นะครับก็
อ่าทีนี้
รวม
ขบวน
ขบขบวนนางรำนะคะนางรำนางรำต่อช้างตัวที่แปดเลยนะคะ
จะไปตั้งขบวนที่หน้าหน้าโรงเรียนนะครับ หน้าโรงเรียน ก็อันนี้ก็เป็นตัวละครนะครับ ตัวละคร ก็มี พระเวสสันดรนะครับ พระเวสสันดร นางมัตสีแล้วก็กันหาชาลีนะครับนี่
อันไหนที่ว่าท่านได้กินแขก
มีแต่ตัวงาใหญ่ยาวเลยนะครับ อันนี้พระเวสสันดรนะครับ กับกันหานะครับ นางมัตสี นะครับ กันหาชาลีนะครับเนี่ย
ตัวที่แปด
นะครับ
ตัวที่แปดอยู่ตรงไหน
ก็เตรียมตัวเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ออก ขบวนนะ
แถวนะครับเข้าแถวเข้าแถวอย่างหนึ่งเลยครับผม ผู้ใดว่าท่านได้ขี่คนเด้อที่ว่างว่าท่านผู้ชม
อ้าเริ่มขบวนแห่แล้วครับฝนตกฝนตก ฝนตก <laughs> เริ่มขบวนแห่นะครับ ก็มาตั้งข้างหน้าเลย แห่แล้วนะครับ ขบวนยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ร้อนหรือเปล่าเนี่ยทำไมเป็นกระตุกกระนี้ครับ
อยู่ตามไร่ทางเด้ออ่าเห็นลูกเห็นหลานถึงในสวรรค์มาขอความอนุเคราะห์จากพี่จากน้องมาขอแรงศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่
นะครับ
นะครับเอา
ประมาณสิบหกสิบเชือก
ปัจจัยจากเอไส้ยิ่งนะครับตามไล่ทางกับพงจะบ่ปฏิเสธละนะครับของการทำความกุศลนะครับ เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอุโบสถในครั้งนี้นะครับก็คงจะได้รับความอนุเคราะห์จากพี่จากน้องได้รับแรงศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่ ทุกทุกท่านนะครับตามไล่ทางก็ขอความกรุณาด้วยพี่น้องเด้อ
ตายแล้วครับตายแล้ว <laughs> โอ้ สร้างขี้เงี้ยวตินี่สร้างขี้เงี้ยวครับ <laughs> ช้างยังไม่หมดเด้อครับพี่น้องกำลังมาต่อขบวนกัน ประมาณจัก หกสิบนี่แหละครับมื้อนี้ ท่านนายอำเภอก็มาครับท่านนายอำเภอนั่งสร้างกับแม่บ้านครับกับภรรยาครับ ท่านนายอำเภอนะครับ นายอำเภอชุมพลบุรีนะครับ <coughs> โอ้ ตัวนี้ง่ายเง่าครับ ตัวข้างหลังนี่ง่ายเง่าเลย ซื้อว่าไพ่หยังเนาะเนี่ย ส่วนมากง่ายเง่าสิมาแต่ ไอ้ กระโพดครับกระโพดตะก้างนะครับ ตัวนี้เง่าประมาณ บ่า เม็ดกว่าเกือบสองเม็ดพุ่นละมั้งนี่ครับ ตัวนี้ นะครับ ใหญ่เลยครับแต่ว่าตัดป้ายเรียบร้อยแล้วเพราะว่าป้ายป้ายมันไปชนกัน คงสิตัดป้ายแล้วนะครับ ตัดป้ายเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็มีท่าน มาจากจังหวัดมั้งครับท่านวัฒนธรรมจังหวัด ครับกันครับ ช้างกับพันเมือดครับขบวนช้างต้องขบวนช้างเมือดก่อนจะขบวนนางรำจะได้ไปต่อ อันนี้ขบวนช้างก็ลัดมาทางนี้เพื่อจะไปข้างหน้า ช้างเมื่อแล้วค่อยสิเป็นขบวนนางรำนะครับ ตัวนี้ช้างพันเมือดครับ ช้างพันเมือดเหลืออีกประมาณจัก สิบกว่าเชือก นางรำกับล่ำทาละครับท่านคุณ สวัสดีครับ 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 ขบวนสร้างบ้านสุดครับ สร้างสุดแล้วก็จะเป็นขบวนนางรำครับ สร้างสุดแล้วครับ บานนี้เป็นนางรำครับ นางรำนะครับทีนี้ นางรำถือป้ายโดยหญิงเป้ ทำไมสวยแท้หญิงเป้วันนี้ สู้ไหม คอฟฟี่ <laughs> เด็กหญิงกรีนสวยแท้วันนี้ โอ้ถือไหวป่ะนี่ถือไหวหอดเท่าไหร่หอดเด้อ ถือไหวไหม ไหวนะ <laughs> อ้าวสู้สู้เด็กหญิงมิน สู้ อันนี้ก็เป็นขบวนครับขบวน ทำขวัญ บัตรลา ปะเนน ขบวนทหาร ขบวนทหารนะครับ ทหารธันวา ร้อนมาก ทหารต้องเข้มแข็งและอดทน ทหารต้องเข้มแข็งนะ สตางค์สแตม ต้องเข้มแข็งนะครับ ธันวาเข้มแข็งไหม อ้าวให้เข้มแข็ง หาบท่องครับไม่ยังเนี่ยมีหอดของของใส่เงินใส่ทองครับ <laughs> วนครับขบวนไม่หอดพูดแล้วครับ แต่ว่ากล่องผมคือสาดครับ กล่องสาสาครับ
การที่ท่านโปรยทานนะครับ
โอเคโปรยทานครับโปรยทาน
พี่น้องที่แย่งทานนะครับวันนี้เรามีมากมายหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับเงินเป็นหมื่นๆนะครับในการโปรยทานท่านต้องระมัดระวังโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นะครับและก็ส่วนต่างๆบุตรหลานของท่านนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งโปรยทานนะครับอย่าเพิ่งนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
โปรยทานนะครับลบกับมาครับว่าหัวพ้น มือแรงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ
เดี๋ยวเขาจะจัดระเบียบสถานที่นะครับเพื่อให้ช้างได้ยืนนะครับในส่วนสำคัญช้างเราก็อยู่นานไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่นานแล้วก็จะเกิดอาการหงุดหงิดนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อำเภอชุมพลบุรีเป็นอำเภอที่มีช้างเยอะที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับแม้แต่ศูนย์พุทธศึกษาก็ต้องอาศัยช้างจากอำเภอชุมพลบุรีนะครับมีสองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านท่าลาดบ้านนี้แหละนะครับและบ้านขุนใจทองนะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณทีมงานขบวนฉัตรเงินฉัตรทองขบวนฉัตรขาวขบวนพระเชขบวนพระพุ่มขบวนพระเรียวและขบวนพระกรนะครับ
โปรยทาน โอ้โห ญาติกันครับญาติกัน แบงค์พันเก่าๆนะครับแบงค์พันเก่าๆมาโปรยได้
ขอบคุณทีมงานต่างๆที่ถือป้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายในเรื่องป้ายปฐมเหตุพระเวสสันดรป้ายกันทศพรป้ายหิมพานต์ป้ายการพาลกันป้ายกันวรรณประเวศป้ายกันชูชกป้ายกันจุลพลป้ายกันมหาพลป้ายกันกุมารป้ายกันมัททีป้ายกันสังกบาลป้ายกันพมราชป้ายกันชวสันป้ายนครกันและก็ป้ายประเวศพรหลังการนะครับอ่ะ
แรงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ
ตอนนี้คงห้ามไม่ได้แล้วเพราะว่าโปรยทานเยอะแล้ว
ไงง่องเลยไงง่อง
เอาแย่งกันสนุกสนานเอา เป็นการที่โปรยทานนะครับเป็นเรื่องของพระเวสสันดรชาดกที่เวลามาถึงกรุงศรีพีแล้วนะครับก็จะมีการโปรยทานแบบนี้เลยนะครับขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่มาร่วมงานในบุญข้าวพุทธเงินข้าวพุทธบุญพระเวทเทศมหาชาติสำหรับเทศกาลบุญพระเวทที่บ้านท่าลาดหมู่สามตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ใน ทุกท่านบุญดูแลของท่านนะครับ ของอยากท่านใดก็ทุกขอให้พ้นจากทุกท่านใดมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปและส่วนหนึ่งก็ขอทำนาประทานพรย้อนกลับมาให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้จะประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินก็ขอได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองสมความมุ่งมั่นปรารถนาโลกนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีพายินียะอินดูนาสงฟ้าบนสงดินพุทธสงศีลธรรมสงสมุทรยะสงอากาศพุทธังแก้วคลาธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าสัตตุไมทาวินาศตรี
รอพิธีเปิดครับตอนนี้รอพิธีเปิด
นาชาลีตินาชาลีติอาหังพุทโธธัมโมพุทธายะขอพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้จะประสบแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวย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 ทุกอย่างได้เรียนเชิญท่านขึ้น
ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ปฐมบันเทิง เออ
กล่าวบนเวทีนะครับ
ยอดสุดยอด
พร้อมกับท่านชนกำลังท่านกิติศักดิ์ซึ่งนะครับท่านเดินทางมาถึงก็ประชาธิป
ล่มไก่แห้ง ฝุ่นก็หลายครับพี่น้อง ล่มแห้งฝุ่นหลายฝุ่น
อ๋อจัดไม่ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโปรยทานนะครับนิดนึงครับ เดี๋ยวให้เขาจัดระบบก่อนครับให้เขาจัดระบบก่อนครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดระบบก่อนอย่าเพิ่งโปรยทานนะครับเดี๋ยวจัดระบบนิดนึงครับเพื่อความสวยงามและเพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้องนะครับอ่าถ้าเราโปรยทานแล้วเราจะจัดระบบไม่ได้นะครับอ่าขบวนเรายังมาไม่ถึงอีกหลายขบวนนะครับอ่าเรียนเชิญครับอ่าพี่น้องด้านหน้าครับขยับเข้าด้านข้างนิดหนึ่งครับขอความกรุณาท่านขยับเข้าด้านข้างนิดหนึ่งครับเพราะว่าหลายๆขบวนที่เดินทางมายัง ตอนนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ก็มาดูช้างเยอะแยะมากมาย ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ด้านหน้าเวทีก็มีอบตไฟที่โด่งดังนะครับท่านกำลังไลฟ์สดอยู่บนเวทีเช่นกันครับ อ่า
เสียดายที่เราเอาช้างเข้ามาไม่ได้ทุกเชือก
ครับผม
มีตั้งสิบเกือบสิบกว่าเชือกนะครับวันนี้
ครับ ถ้าเรามาได้ครบทุกเชือกจะสวยงามกว่านี้นะครับ
ครับผม
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง Ooh, ooh. Ooh, ooh.